เด็กๆเล่นดนตรีให้ฟัง เพราะจังเลย มิลิน เอ๊ะ เออ โอ้โห นักเปียโนระดับประเทศเลยนะเนี่ย มิลินเนี่ย เออ อืม เออ อืม <laughs> อืม เพราะจังเลย อืม โอ้ เก่งจังเลย เก่งจังเลยลูก เออ อืม ดึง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  เออ เก่งจังเลย เพราะจังเลย อืม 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 เล่นเพลงอะไรนี่ฮะ หนูเล่นเพลงอะไรหึมิลินเล่นเพลงเพลงอะไร อืม โอ้เพราะจังเลย อืม เก่งจังเลย เด็กน้อยเล่นเปียโนตั้งแต่ห้าห้าเดือนเลยเหรอลูก อืม เออ เออ อืม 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 <chuckles> อืม อู้เปลี่ยนเพลงแล้ว เปลี่ยนดนตรีใหม่แล้ว เพราะจังเลย